สบายดี FC หมู่คู่สู่คน วันนี้สิพากินกะปู ปูดาว ปูอเมซอน จากประเทศยังกระบูเขามาขายให้กินพา FC กินปูตัวใหญ่ๆ นี่แหละ ปูตัวใหญ่ๆกันนั้นเพิ่งนึ่งสุกว้ายสดๆเลยปูสดๆเลย ปูสดๆเลย แกะแกะแกะโอ้โหแกะจังไงวะ โอ้ไข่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  ปูสดๆปูสดๆน้ำจิ้มซีฟู้ดซีฟู้ด โอ้ยเนื้อนุ่ม แซ่บ ปูไข่ บรรยากาศฝนกำลังหยุดตก ความเก็บ บรรยากาศ อยู่ห้อง พักกันแล้วกัน เตรียมจัด ที่ถือว่า อยู่ห้อง ฝากทุกไลค์กดแชร์กดติดตามไข่อันนี้เด้อ ไข่เต็มท้องเลย ปูไข่ โอ้ย เออ เนื้อนิ่มๆ นิ่ม อยากออกหวานๆนะ ผักกระเต็มเลย ก็จะกินผักต้นหอม หอม เจ๊ แซ่บ โอ้โหเจี๊ยบ ผักอะไรเนี่ย น้ำจิ้มแจ่วซีฟู้ดซีฟู้ด สุดยอด กะมันกรอบกรอบ กะกระปู ผักไป ชะอม แตงก็มีพี่น้องเอ้ย แตง ฝากกดไลค์กด Subscribe อยู่ห้องคือเก่าฝนกำลังจะตก ทำคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ปูเต็มจานเลย ปูตัวใหญ่ๆโอ้ยปูไข่ปูไข่ เอ้ยไข่เต็มท้องเลย เอ้ยไข่เต็มท้องเลยไข่เต็มท้องเอ้ย อะไรครับอะไร อะไรครับอะไร น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มผักขนาดเลยซีฟู้ด เฮ็ดเอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ย พี่น้อง ทั้ง FC ฝั่งลาวและฝั่งไทย ฝากกดติดตามหน่อยเด้อ จะทำคลิปออกให้ FC ดูหลายๆคน ผักลี ปูเนื้อนี่มีไหม พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีบ๊ายบาย